ด่นที่มีโอกาสนะครับประเภทว่า สาม แปด สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หก อันนี้มีโอกาสแต่เลขหกเนี่ยมาเด่นมากเลยนะครับมีเกณฑ์ที่ท่านจะมีโชคใหญ่เพราะฉะนั้นครับราศีที่จะมีโชคดีได้โชคราศีแรกเลยนะราศีกุมเลยครับเพราะดาวศุกร์นั้นย้ายเข้าไปสู่ในราศีกุมเพราะฉะนั้นจึงส่งผลราศีกุมให้มีโชคลาภเด่นดีเลยครับและอีกอันหนึ่งก็คือราศีสิงห์พฤษภพิจิกหรือแม้แต่กรกฎแล้วก็มังกรครับที่จะมีโชคมากๆเลยนะครับเด่นชัดๆเลยนะครับท่านจะมีโอกาสมีโชคในช่วงเดือนมีนาคมจากดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีกุมครับเอาละครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำนายดวงแล้วก็การอัปเดตดาวศุกร์ยกย้ายส่งผลต่อราศีใดบ้างให้ราศีใดมีโชคก็ได้มอบให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านใดที่อยากดูดวงกับ Kritconfirm โทรได้เลยนะครับ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ย้ำนะครับ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ขอให้เดือนมีนาคมจงมีโชคดีมงคลดีตลอดไปวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ